ครับขอบคุณสมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ก็มาตามกันต่อเนาะสำหรับแนวทางในวันที่ 30 นะครับ 30 ก็คือผลเก่านะครับก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่ก็มาดูผลของวันที่ 30 ก่อนนะครับ แนวทางก็เป็นการคิดการคำนวณการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับตัวเลขที่นำมาลงให้ก็เป็นตัวเลขที่น่าจะเป็นไปได้เท่านั้นนะครับก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก่อนที่จะไปรับชมก็มาดูผลจีนเช้า VIP ก่อนนะครับ ผลที่ออก 24389 24389 นี้เลขเด่นหลุดนะครับ ก็ตัวประกบมาด้วยกันเลยนะครับเต็มๆเลย243 234นะครับตัวประกบมาหมดเลยนะครับเนี่ย แต่เลขเด่นไม่มา สำหรับจีนเช้า VIP นะครับ ครับต่อที่จีนบ่าย VIP ใครวินนะได้นะครับใครวิน2ตัว3ตัวได้เนาะ ส่วนจีนบ่าย VIP นะครับผลออก 691 71 กับ69171ก็ถือว่าหลุดไปเนาะนะครับให้รอบเช้ามาออกรอบบ่ายหมดเลยนะครับ ก็มีผมจับไปที่72เลขเด่นผมหลุดนะครับ37ก็ไม่ได้เนาะ27ก็ไม่ได้ ขึ้นลง1แต้ม สรุปแล้วก็คือตัวประกบมาด้วยกัน6ก็มี61แต่ไม่มีเลข9 9ผมมาจับไปนี่ หลักร้อย ครับ ก็ถือว่าหลุดไปเนาะนะครับสำหรับวิ่งลูดสังเกตจีนเช้านะครับวิ่งลูดหลุดหมดเลยนะครับแต่ว่า ตัวประกบมาด้วยกันนะครับ วันนี้ก็หลายแนวทางนะครับที่ว่าตัวประกบมาด้วยกันนะครับ ครับก็มาตามมาต่อเนาะสำหรับแนวทางนะครับวันที่ 31 นะครับวันนี้ก็ถือว่าท่านที่ วิ่งหลุดนะครับก็ถือว่าหลุดเนาะก็ต้องกราบขอโทษทุกท่านด้วยนะครับส่วนท่านที่ใช้ชุดวินก็ถือว่า มีโอกาสได้ลุ้นกันเนาะนะครับ ครับต่อที่วันที่ 31 เดือน 12 พ.ศ. 2568 นะครับจีนเช้า VIP วันนี้เลขเด่นนะครับได้เลข 7 กับเลข 8 ผมเน้นที่เลข 8 นะครับใครชอบเลข 7 ก็จับที่เลข 7 นะครับหรือจะจับ 6 ชุดก็ได้นะครับ ก็ยึดเลขเด่นเป็นหลักนะครับ หรือว่าท่านจะวินเอานะถ้าวินเอามันก็จะได้ประมาณ 10 ชุดไม่ประมาณ 10 ชุดเลยนะครับ ก็คือ 7 จับตัวนี้ได้ 3 จับตัวนี้ได้ 3 เป็น 6 แล้วก็ตัวประกบด้วยกันอีกก็เป็น 9 เลขเด่นมาด้วยกันอีกนะครับก็เป็น 10 นะครับ แต่ท่านที่ใช้ชุดวินนะครับ จะก็มาดูตอนที่ผมเน้นให้เนาะก็วันนี้ก็จับไปที่ 80ใครชอบ 7 ก็ 73 74 70 นะครับ 3 ตัว 680 นะครับผมก็กัน 79 ไว้ตัวหนึ่งนะครับมันชอบหนีขึ้นลง 1 แต้ม ก็เลยกัน 79 ถ้า 8 ไม่มาถ้า 7 มาก็จะเป็น 79 เนาะ ครับก็กันไว้ ก็จะจับก็ 73 74 70 แล้วก็ 79 ตัวหนึ่ง นะครับ แต่ก็จะเอา 3 ตัวไปตัดเล่นก็ได้ถ้า8 8 ขึ้นบนเขาเรียกว่า เลือกขึ้นเลื่อนขึ้นลงเนาะนะครับขึ้นลง หรือก็จะลากก็ได้ลากหน้าหรือลากข้างหลังนะครับก็จะเป็น8 8 9 8 0 8 1 ไม่ต้องไปถึง 4 หลักนะครับเอาแค่อย่างละหน้า 3 หลัง 3 พอนะครับ ครับไปกันต่อที่ จีนบ่าย VIP นะครับเลขเด่น ได้ตัวเดียวกันเหมือนกัน สังเกตแนวทางวันนี้นะครับนิเคอินะถ้าว่าใครได้ดูคลิปเนาะนะครับมันก็จะได้ 35 ทั้ง2แนวทางเลยวันนี้จีนเหมือนกัน 78 ก็ 78 ทั้ง2แนวทางเลยวันนี้ รู้สึกแปลกๆไหมเนาะ <laughs> แนวทางวันนี้รู้สึกแปลกๆ เลขทำไมมัน จะมาวันนี้เองเขาเรียกว่ามันจะมาเลขตัวเดียวเนาะ ถ้ามันเป็นลักษณะนี้มันจะมาเลขตัวเดียว ก็หมายถึงว่ามันจะมาคู่เดียว มันจะคู่ไหนแค่นั้นเอง จะจับเลขเป็นใส่กันก็ได้นะครับเนี่ย ก็ระวังเลขเบิ้ล7788นะครับ กับรอบบ่ายก็ยังเน้นที่เลข8เนาะใครชอบเลข7จับที่เลข7นะ73 75 76ครับ ก็ตัวนี้ก็จับไปที่85นะครับ3ตัวก็185นะครับกัน75ไว้ชุดหนึ่ง ครับก็ตามนี้เนาะใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ ครับท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีโชคกันในวันที่31เดือน12พ.ศ. 2568นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ